นี่นะคะก็สิมาเป็นลูกๆเดี๋ยวสิหักให้เบิ่ง พลอยๆปุ้ง นี่นะคะก็สิออกมาประมาณนี้ ขนมปังอันนี้แซ่บอีหลีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่วาสะใภ้อินเดีย in USA ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่วาสิพามาเปิดถุงนะคะ ว่าแม่ว่าได้อีหยังมาเนาะค่ะจากร้าน Trader Joe เนาะค่ะนี่นะคะแม่ว่าก็จ่ายมาทั้งหมด91เหรียญนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่า 3 ถุงนี้ <laughs> นี่นะคะ3ถุงนี้นะคะ ราคาเกือบ100เหรียญนะคะ หรือว่าเกือบ 3,000 บาทเฮานะคะว่ามีอีหยังแน่นะคะไม่ว่าเขาเริ่มจากถุงนี้ก็นะคะพอเป็นของอาหาร frozen นะคะ เป็นคิดสีรู้แล้ว นี่นะคะอันแรกนะคะ เป็นเสี่ยวหลงเปานะคะ อันนี้นะคะ2.9นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเนื้อ แบบเกาหลีนะคะ ราคาอยู่11เหรียญจุดเก่าๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แม่ว่าเอาขนมจีบมานำนะคะ แม่ว่าได้เป็นขนมจีบหมูแล้วก็ขนมจีบไก่นำนะคะตัวขนมจีบไก่แม่ว่าเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่ง ขนมจีบไก่ รสชาติก็ออกแบบเข้มๆแน่ นี่นะคะข้างในก็สิแบบมีผักมีหยังนำ ถือว่าโอเคอยู่ บ่ได้แซ่บที่สุดแล้วก็บ่ได้แย่ที่สุดนะคะ อันนี้ mac and cheese ของลูกสาว ลูกสาวว่าอยาก มาเอามาลอง โอ้ย แล้วก็ซาโมซานะคะ เป็นซาโมซาผัก แล้วก็ซาโมซาไก่นะคะ เดี๋ยวเราจังมาลองคลิปหน้าเนาะค่ะ อ่าฮะ แล้วก็แม่ว่าก็ได้เป็นchicken butter น้ำหอมนะคะ ของอาหารอินเดีย แล้วก็ chicken tikka masala นะคะ ของโปรดแม่ว่าเอง อ๋อ แล้วก็ได้เป็น ไอติมแทงมาให้ลูกเนาะค่ะ เห็นสีสันแตกแสบดี อันนี้นะคะก็เป็นเกยหอมเคลือบช็อกโกแลตเนาะค่ะ ไม่ว่าจะบอกว่าอันนี้เป็น Product of Thailand นะคะ นี่ค่ะ ใช่ละ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ว่าสิแกะมาลองเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ มันสิแซ่บบ่ ได้มา4อันเนาะค่ะ โอ้ หอม แท่งนึงนะคะ มันให้120แคลอรี่นะคะ แล้วกินแล้ว คล้ายๆแบบกินน้ำผลไม้เลยนะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นเลมอน อันนี้เป็นน่าจะเป็นราสเบอรี่ แล้วกินได้บ้าง สมกำลังดี แซ่บทั้ง3รส อ่ะ มากินที่นี่เรามาชิมอันก้อนบานาน่า หรือว่าบานาน่าที่หายไป <laughs> เขาออกแบบ packaging น่าฮักน่าฮัก บางเดือมีรูปลิงรูปกล้วย นี่ค่ะ เป็นแบบ frozen นี่นะคะ มันก็สิเคลือบมาประมาณนี้ กัดมาแล้ว เป็นกล้วยแช่แข็งค่ะ แซ่บดีหวานหวาน กล้วยข้างในจะหวานแล้วก็ช็อกโกแลตก็หวานคือกัน แต่ว่ามันเป็นแบบช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลต มันก็สิบ่หวานซ้ำ เข้าไป แบบ ละลายในปาก แซ่บแซ่บ เขาบอกว่า4ชิ้น100แคลอรี่เนาะค่ะ อ่ะ เอามา อ่ะ มาเริ่มจากถุงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไม่ว่าก็ได้เป็นแตงกวามา แล้วก็ได้ คีนัวมานะคะ ไม่ว่าเลือกแบบผสมแบบขาวกับแบบแดง แดงหรือดำบ่รู้ อ่าฮะ แล้วก็ แล้วก็สิ่งนี้นะคะ Cold Brew Coffee นะคะ ไม่ว่าเห็นในกลุ่มของฝรั่งนะคะ เขาว่า แซ่บ ก็เลยอยากมาลองเบิ่งว่ามันแซ่บสมคำล่ำลือบ่ ต่อไป ก็เป็นบักม่วงตากแห้งเนาะค่ะ อันนี้เป็นของ Product of Thailand นะคะ เดี๋ยวสิแกะสู้กิน เนี่ย ลูกสาวมักกินคัก เพราะมันหวานกำลังดีเลยนะคะ แต่ว่าบ่มักอย่างหนึ่งคือว่า เขาจะเคลือบด้วยน้ำตาล อ่ะชิมสิ บอกท่านผู้ชมสิอร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็น bars นะคะ นี่เป็น เมล็ดเชีย bars แล้วก็อันนี้เป็น hemp seed bars นะคะแม่ว่ามากินอันนี้ อันนี้ก็แซ่บคือกัน นี่ถุงที่สองก็หมดแล้ว เดี๋ยวแม่ว่าสิแกะเบิ่งนะคะว่าเป็นยังไงกล่องนี้หาอันนะคะ นี่นะคะ เม็ดเชียกันแน่นๆเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็มีแบบธัญพืชเยอะแยะ ครับ100แคลอรี่ต่ออันนะคะ กินแล้วมันมีความหอมของไอ้กลิ่นของพวกธัญพืชพวกนี้นะคะ
Mom, how about this taste?
โอ้ แบบ แล้วมันมีจะแกะดูมันกินไหมอ่ะเรามาลองอันนี้นะคะ
Hey, how about this taste, Mommy?
เดี๋ยวมันไม่แกะแค่เนี้ยอันนี้สิเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ว่าจะแกะให้เบิ้งข้างในอันนี้ก็คือกันนะคะก็เป็นธัญพืช แล้วก็มี hemp seed ขาวๆหน่อยๆอะค่ะอันนี้120แคลอรี่ต่ออันเนาะไม่ว่ามัก อันนี้หลายกว่า มาอันสุดท้ายค่ะ เริ่มจากอันนี้นะคะ ลูกบักกระเจี๊ยบแห้ง เขาบอกว่าอันนี้ของ Product of Thailand นะคะ เห็นปะ
I want.
Product of Thailand <laughs> บ่รู้ว่าอยู่บ้านเฮามีบ่เนาะค่ะแบบนี้ แต่เขาเอามาส่งขายอยู่อเมริกาเนาะค่ะ นี่นะคะ แกะมาแล้วก็สิได้ประมาณนี้ ก็ประมาณเกือบครึ่งถุง You want try? มันอร่อยอยู่นะ นี่นะคะก็สิมาเป็นลูกๆเดี๋ยวสิหักให้เบิ่งปุ๊บ มันพลอยๆป้องนี่นะคะก็สิแห้งๆประมาณนี้
Can I see? Can I see too? What are those?
The seed ไง นี่นะคะก็กินเป็นแบบเป็น snack อันนี้ถุงหนึ่งเนาะค่ะ40 กรัมให้อยู่220 แคลอรี่นะคะ รสชาติของมันมีความเค็มๆ มันๆเนี่ยในความรู้สึกกินแบบ snack แบบ chips ก็ถือว่าโอเคค่ะ ต่อไปโอ้ Trail Mix Crackers นะคะ อันนี้ก็ขอบอกว่าเป็นของ Product of Thailand อีกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งว่า หน้าตาเป็นจั่งใด มันสิคือแบบข้าวตังบ้านเฮาบ่ เออ หอมงาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะข้างในเป็นจั่งใดทาดา กับประมาณนี้นะคะ เป็นแครกเกอร์ ข้างหลังนี่ก็เป็นแครกเกอร์ธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็มันก็โรยงาโรยธัญพืชเนาะค่ะ เดี๋ยวมาชิมกัน หอมงา ก็แซ่บดีเนาะค่ะ รสชาติของแครกเกอร์ออกเค็มๆเนี่ย แล้วตัวนี้ก็แบบหอมๆงามันๆแล้วก็หวานนิดๆบ่หวานหลาย <coughs> เขาบอกว่า สี่อันนี้นะคะให้แคลอรี่อยู่170แคลอรี่ ก็โอเค จะกินหลายก็อ้วน <laughs> ต่อไปเนาะค่ะ ทาดา <laughs> เป็นบรอกโคลีค่ะ บอกว่าอันนี้นะคะบรอกโคลีมาจากประเทศไทยนะคะ เป็น Product of Thailand นะคะ เดี๋ยวเรามาซิมกันว่าเป็นยังไง มันสิคือลูกกระเจี๊ยบบ่นะคะ หอมอยู่บ่ค่อยเหม็นเขียวปานใด นี่นะคะก็สิออกมาประมาณนี้ กรอบๆ เข้มๆ เขาบอกว่ามีบรอกโคลี แล้วก็น้ำมันรำข้าวแล้วก็ เกลือ ทอดแล้วอบกรอบว่ะ พอเรายำเรียบร้อยแล้วมันสิมีกลิ่นของบรอกโคลีออกมาอยู่ ก็ถือว่าบ่เลว ถ้าแบบ มื้อหรือว่า ลูกผู้ใด <laughs> บ่ค่อยมักกินผักก็เอานี่มาล่อเนาะค่ะ หลอกล่อว่าเป็นชิปส์ <laughs> อ่ะ อันนี้บักนาวค่ะ แล้วก็สเปรย์ฉีดมือเรามักสเปรย์ฉีดมือของ Trader Joe เพราะว่ามันหอมหอม อันนี้กลิ่นลาเวนเดอร์หอม แล้วก็ขวดละ 1.99 <coughs> แต่ถ้าเทียบโดยทั่วไปมันก็แพงอยู่หรอกค่ะ แต่ว่า แม่ว่ามักมันกลิ่นหอมหอม ยิ่งช่วงนี้เนาะค่ะ โควิดต้องล้างมือต้องแบบฉีดมือตลอดเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมันบ่เฮ็ดให้มือเราแห้งนะคะ อ่ะ มาต่อไป สิ่งนี้ น้ำเบอร์รี่เลมอนเนด เดี๋ยวซิมให้เบิ่งแต่มันบ่เย็นน่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อน ตอนนี้ได้น้ำแข็งแล้ว เบิ่งเด้อ มันนอนมาก รสชาติดีเลย เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วใส่ใบมิ้นท์นำ พอดีว่า มีมิ้นท์ มาจากสวน เดี๋ยวขยี้ลงไป Good idea. Perfect ค่ะ ขอบอก หอม กลิ่นหอมใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่นะคะ เลิศ อันสุดท้ายแล้วค่ะ หมดแล้ว Trader Joe ขนมปังอันนี้แซ่บอีหลีค่ะ ผู้ใดไป Trader Joe อย่าลืมเอาขนมปังแบบนี้มากินนะคะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด มันแซ่บเพราะว่าขนมปังเบเกอรี่นั่นแหละ หอมเนย นี่นะคะ เขาก็จะแบบเป็นสไลด์มาให้เรียบร้อยแล้ว แบบ มันก็จะเป็นจั่งซี้ นี่นะคะ หอม หอมเนยแล้วก็แบบ รสชาติออกหวาน จะบอกว่า เอาไปเฮ็ด French toast แซ่บอีหลีค่ะ ขนมปังนุ่มๆ อ๋อ แซ่บ กะหมดแค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวอาหารที่เป็นแช่แข็งนะคะ แม่ว่าสิเอามารีวิวคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อว่าสิบ่ได้พลาดการติดตามนะคะ แม่ว่าพาไปเฮ็ดอีหยัง พาไปกินอีหยังนะคะ มื้อนี้นะคะ แม่ว่าก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของแม่ว่า แล้วก็ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย